ไปต่อที่หาด หาดอะไรนะ หาดปึกเตียน ใช่ไหม ที่มีนางผีเสื้อ มีนางยักษ์นางผีเสื้อสมุทร เป็นจุดแลนด์มาร์ค
สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี อำเภอท่ายาง เดินทางไปยังหาดปึกเตียน หาดที่มีเรื่องเล่ามากมาย ออกไปทางแนวลึกลับ โดยหาดปึกเตียนห่างจากกรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมง ยี่สิบ นาที ก็เป็นชายหาดที่เคยได้รับความนิยมมากแห่งหนึ่งของจังหวัด จุดเด่นของหาดนี้คือจะมีรูปปั้นนางผีเสื้อสมุทรที่ใหญ่โตมากครับ เป็นการจำลองฉากหนึ่งของวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี เป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินของหาดนี้เลยครับ
ตอนนี้กำลังออกจากหาดเพชร จะไปหาดปึกเทียน ใช่ไหม ปึกเตียน เออ อ่า เลี้ยวเข้ามายัง หาดจากทางหลักก็ประมาณ ห้าร้อย เมตร ทางขรุขระนิดหน่อยครับ อันนี้โรงแรมหรือเปล่า
โดยหาดแห่งนี้ก็มีความเชื่อความอาถรรพ์นะครับ บางคนเชื่อว่ารูปปั้นมีอาถรรพ์พลังลึกลับ เนื่องจากมีคนหายตัวไป แล้วก็เสียชีวิตบริเวณใกล้กับรูปปั้นหลายครั้งเลยทำให้เป็นเรื่องเล่าต่างๆนานาครับ
โอ้เห็นนางยักษ์ไกลๆแล้วครับ นางผีเสื้อสมุทร ไม่ได้มีแค่ในระยอง <laughs> ฝั่งเพชรบุรีก็มี
เส้นทางเข้าก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่พอถึงใกล้จะถึงหาดแล้วก็ร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่สิ่งอำนวยความสะดวกมีครบ
อร่อยสะอาดบรรยากาศดีที่ปึกเตียน นั่นไงครับ ลงไปทางไหนล่ะบัดนี้ คือมีแต่รีสอร์ทขวางกั้นใช่ปะ ลงหาดบ่ได้ มีแต่บ้านคนไอ้รีสอร์ท มีแต่รีสอร์ทโรงแรมเต็มเลย จะลงหาดยังไงเนี่ย สิ่งความสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะครับร้านกาแฟร้าน อาหาร ที่พักโรงแรมรีสอร์ท จุดเช็คอินคือนางยักษ์ ผีเสื้อพระอภัยมณี อยู่ตรงโน้น อันนี้หาดทรายให้ได้เล่นน้ำครับ
หลังจากฟังเรื่องเล่าแล้วก็ดูรีวิวหลายๆท่านที่มายังหาดแห่งนี้ โดยส่วนตัวผมมองว่าครับถ้าทะเลมีคลื่นแรงน้ำวนที่ไหนก็อันตรายครับ ก็นักท่องเที่ยวก็ใช้ความระมัดระวังในการลงเล่นน้ำนะครับ โดยเฉพาะตรงจุดใกล้ฐานผีเสื้อจะเป็นน้ำวนน้ำทะเลดูดลงไป มันก็อันตรายครับ ก็อย่าไปเล่น ก็ลองใช้วิจารณญาณกันในการรับชมนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ